ก็สวัสดีทุกท่านด้วยครับผม ตอนนี้เรามาอยู่ในรายการ KLPPKS นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ใน spawn ใหม่ ของ เซิร์ฟ MC-MBEM นะครับผม แล้วก็มี plugin ใหม่ๆเข้ามา อันนี้ก็คือ plugin รายชื่อ 27 เต็มร้อยนะครับ เนี่ย มันก็จะเป็นรายชื่อ ผู้เข้าออก รายชื่อผมหายไปไหนวะ เดี๋ยวนะ ตะกี้ยังเห็นอยู่เลย คือตอนแรกเห็นอยู่ตรงนี้ ช่างมันเถอะครับ ก็เป็น spawn ใหม่วันนี้ก็จะมาแป๊บนึงมีคนทักสกาย อันนี้ก็จะเป็นจุด spawn นะครับผม นี่ทับ spawn อย่างนี้ อันนี้ก็เป็น item อะไรนะ ไทเทมแจกฟรี <laughs> อย่างนี้เหมือนเดิมทุกอย่าง ฝั่งโน้นก็จะเป็น บล็อกนะครับ ตรงนี้ก็เป็นรายชื่อ ก็มี1 แอด9เซตเทอร์2แอดเมกเมกครับ3พี่ฟิกสตาร์ฟิก4สตาร์กาล็อกเคซี่ดาเล็ก5กัม ตุยสตาร์ชมพูนะครับผม แล้ว6บิลเดอร์เคนหรือคุณเคนนั่นเอง spawn ใหม่เราก็จะมีคุก นี่กดนะฮะอย่าลืมมาแลกกันนะครับผม คือมีคนโดนขังไปแล้วรอบนึงแต่ว่าก็ปลดแล้ว เนี่ยข้อหาแฟบในที่โล่งจำคุก1 ชั่วโมง <laughs> นะครับผมด้านนี้ก็เป็น กำหนดรายชื่อ VIP ครับ คือเติมไม่ถาวรหรือ game mode ไม่ถาวร เราก็ได้ทำการให้ แอดฟิก ตรวจเขียนจดไว้นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น ที่เก็บเลเวลเนี่ย กดเวลขึ้นเลย เห็นไหมเห็นไหม ตรงนี้ก็เป็นที่แลก ดาบนะฮะ เห็นไหมฮะ ของโหดครับ แต่ใช้ของแลกเยอะนะครับ แล้วก็พวกชุด เอาติด อู้ บอกไว้ก่อนนะฮะ ห้ามเอาของที่แลกไปขายนะครับผม พบเห็นแบนนะครับผม อันนี้ เวลาจะสมมุติเราจะแบบ เปลี่ยนสีหรือเปลี่ยนชื่อมันนะครับ ให้เรา กด ย่อนะครับ แล้วก็คลิกขวา เนี่ย ก็จะเป็นเงี้ย นะ เราไปโซนต่อไปกันเลย ตัวนี้ก็เป็น digital clock นะครับผม โอ้ย ก็บอกไว้ก่อนนะว่า ตัวเกมนี้นะฮะ ไม่ต้องลงเลยเลย คือ คุณ จริงผมจะมาถ่าย Tales of Kingdom แล้วพอดีเขา ให้ตัวเกมมาไม่ครบ มีคนเขาทำให้นะครับผม แล้วเขาลงไม่เป็นไง Tales of Kingdom ก็เลย ไป ตรงนี้ไป warp zone ไปดูกันเองนะครับผม ก็เลยเขาก็เลยให้ตัวที่แบบเลือก mod เสร็จแล้วก็กด change version เสร็จแล้วก็ start เลย บาทหลวงนะฮะ แต่ว่าย้ำไว้ก่อนนะฮะว่าต้องเป็น ID ไม่ ID แท้นะครับ เพราะว่าเวลาเลือกเนี่ย มันจะให้ใส่ ID password นะครับผม บาทหลวง บาทหลวงชายบาทหลวงหญิงนะครับ เนี่ยใครแต่งงานชื่อคนอะไรเงี้ยครับผม เป็น plugin แล้วนะฮะ เมื่อก่อนยังไม่ใช่นะครับ ก็นี้ นี่ <laughs> ประกาศจับแอดไน แล้วก็ตรงนี้ผมก็ไม่รู้เขาสร้างมาทำไมนะ เนี่ยไม่รู้เขาสร้างมาทำไม แล้วก็แมคโดนัลล์ ก็มี อะไรเนี่ย บัตรซื้ออาหาร โอ้โห เนี่ย บัตรซื้ออาหารซื้อฝั่งนี้ อันนี้ไม่มีอะไร ตรงนี้เป็นที่ฆ่า monster เวลาเปิดประตูให้กดด้านข้างนะครับ เนื่องจาก เรื่องเราทำไม่สำเร็จ นะครับ มาดูที่สระว่ายน้ำนะฮะ ทำกันยังสวยเลย builder ทำเกือบทั้งหมดนะ ก็มีพวก staff แต่ผมไม่ค่อยได้ช่วยหรอก ห้องฝ่ายประชาสัมพันธ์นี่ เป็นที่โดดน้ำดูนะวิธีกระโดดเฮ้ นะ อย่างนี้ครับ ก็ shop 2 shop 1อยู่นู่นนะครับ shop 2มีแต่อาหารแพง เอาไม่ใช่ แพงเนาะ เอา เฮ้ยฮะเฮ้ย หายไปเกลี้ยงเลย ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง เดี๋ยวมี แป๊บนึงเขาเข้ามา อันนี้เป็นห้องร้องเรียน เนี่ยเป็นห้องร้องเรียน ศูนย์แจ้งเกียนนะครับผม อะไรเนี่ย คุณจะส่งมาทำไมกระดาษเปล่า มีคนมาบอกว่าเติมไป50ไม่ได้อะ เดี๋ยวไปรายงานให้นะครับผม ผมเติมใครเป็นคนเติม คุณ TG TJB ไป ครับผมก็ ที่ต่อไปตรงนี้เลย เป็นห้องพักอ้าวถูกป้ายออกแล้วเหรอ นะไม่มีอะไรหรอกนะ ก็ เป็น แมวคุง โอ้โหรูปมีพลังงานอะ โหดบ้านล่ะ อือหือนี่คงดับคงดับ โปรเทคถูกลงหรือเปล่าไม่รู้ อะไรฮะ10ร้อยพันหมื่นแสนโอ้โหแสนหนึ่ง ถึงอะไรวะ อ๋อพุ ใช่ป่าวะ เสียงอะไรวะ นี่เป็นสวนสาธารณะ อ๋อ เข้าใจแล้ว โอ้แม่งเสียงระเบิด เข้าใจแล้วเข้าใจ แล้วก็ อาจจะ กดปุ่ม แล้วจะรู้เลยนะ ไดมอนด์ ไดมอนด์จงออกมา ครับ อ้าวไม่ออกเดี๋ยวขอดูก่อนครับ อ้าว มีป้ายนี่นะ ไม่ทำงาน ก็วางให้เขาแบบเดิมเดี๋ยว บิลเดอร์เขามาแก้ให้ มั้ง เสียงอะไรวะ อ๋อนี่ตลาดมืด แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันครับ คอมพาสเข้าไป ตลาดมืดสำหรับ member มีป้ายให้ด้วย ห้ามทุบกล่องห้ามเกมโหมดนำมาขาย โอ้โหมาแม่งโหด โอ้ sorry มีเจ้าของ แต่ดูปอกคอก็รู้แล้ว อย่าฆ่าเฉยมาเดี๋ยวไปดูคุกกัน คุกนี้เป็นคุกที่โหดที่สุด เราจะมาดูกันเพราะอะไร เพราะไอ้นี่นะครับ อาเบะ มีทุกห้องนะไม่ต้องกลัว มีทุกห้องครับเราไม่ โอ้เฮ้ย ห้องนี้ห้องปิดนี่นะ ห้องเบดล็อก ไปดูห้องสุดท้ายกันว่า แอดมินจะให้อาเบะห้องเดียวไหมไม่ให้เลยครับ โอ้โหดูแต่ละห้องครับนี่ ก็มีอาเบะทุกห้อง ไม่ต้องกลัวครับผมเอาอย่าเข้าอ่ะ อย่าเข้าไม่บอกเนาะ เนี่ยก็จะไปดู คุณฟิก โอ้ที่ไหนเนี่ย
เราเขียน49
ฮะ
49
49ฮะ
EXP
อ๋อ
แล้วก็เวล49เลย จะไปเวลไวนะไม่ไหว
เดี๋ยวนี้เราก็จะไปแจ้งให้ทางแอดมินรู้นะครับ เพราะผมเป็น staff ไม่ staff เปล่า
เราเกียร์มาเป็นเฟซด้วย
ไม่มีคนส่งจดหมายร้องเรียน
เอาสิจะซื้อของซีดากอนหรือของแมนติคอร์
แมนติคอไปเลย
ฮะ
แมนติคอไปเลย
ไม่ของซีดีกว่านะ
งั้นก็ซื้อซีไป
แต่ซีมันแพง300ทอง
นี่ฟาโชว์โอ้โห ชินลองใส่หูฟัง
เอามา
นี่นะ
กราฟิกเซิร์ฟเหรอ
เปล่าลกลง
ลงมอดเหรอ
แค่เนี้ยอยากได้มดอะไรลงสเชนสตาร์ทจบ นะครับผม ชิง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  จอปฏิบัติข้าเกียรติโอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้ยดอกมันโกงนะ
ดูดาบดิ ดูตัวดิ เฮ้ย127 50โทนะครับผมเอ้ยหรือเขายังไม่ได้เขียนป้ายวะ เอ้ยบินไปเลย ทำไมอ่ะ เดี๋ยวไปดูเคนก่อนครับ อ๋อบ้านเคนนี่ บ้านเคนนี่คง อาจจะ นี่ทำไร เดี๋ยวเคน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  เชื่อเคนแม่งทำบินเร็วอ่ะ เย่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  มันว่ะ เสียงแม่งยังกับยิงปืน นี้โอ้โห อะไรเนี่ย แล้วก็มาดูบ้านคนไปโอ้โหสโนสมอน เคซี่แม่ง ชื่อหรูสัตว์ ปัดดอกไม้แบบเสื้อลิมยี่ครับนักเตะ อะชอชิงชิงชงชิงชงชิงชิงชิงชงชิงชิงอะชอชิงชิงชิง เนี่ยตอนจบอะชอชิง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  โอ้โห โอ้โห เฮ้ยหมาไม่เจ้าของค่า หมาไม่เจ้าของค่าได้เยอะนะครับผม ชึบมาชึบ ตอนโมเดลเสียมันก็เกิด พวกบ้านไหม้ขึ้นนะครับ มีคนเทลาวา นี้เลยนะครับผม ที่พี่ โอ้ ที่ไหนเนี่ย ลองทอครับผม เย้ ที่ไหนเนี่ย ไม่มีแมวด้วยว่ะ อ๋อ เดี๋ยวคอน เย่เย่ ยิงแม่ง ยิงแม่งเบยยิงแม่งเบย เกลี้ยง กรรม ทำไมมันเติมแล้วมันไม่เข้าอ่ะ
อืม เติมแล้วไม่เข้าทุกคนเลย
แอดนายไม่รู้หรือ
ช่วยสร้างเลยดีไม่รู้จะสร้างอะไรน่ารักจัง
โหน่าฆ่าแมวทิ้งว่ะ ย่อ
น่ารักจัง
ย่อ
เฮ้ยพี่ทำเองนะอย่าทำ
อะไร โอ้โห
เก็บให้หมดเก็บให้หมด
เดี๋ยว นี่คลิปหลุด
ไทยที่มันเปลี่ยนชื่อหรือเปล่าวะไทยหรอก
ไหน ไหนวะ คนไหนวะ คนไหนไทย
เปล่าในสกาย
เพิ่งลงมอดใหม่มา สกายเหรอ ไทยมันชื่ออะไรวะ เดี๋ยว ชื่อเดิมนี่วสุวัฒน์ กล้องเหมือนถ่ายด้วยนาฬิกาเลยวะ
เออ
ภาพโคตรกากเลย
เออก็ไทยนั่นแหละ
ก็ไทยไง เพิ่งโดนจับไปเนี่ย ก็
ฉันจับอะไร
มีครั้งตอน10 โมง มาจับ ไทยเข้าคุกชั่วโมงหนึ่ง ข้อหาแฟบในที่โล่ง
เออ เออ อ่ะแล้วดีกันแล้วเหรอ
เรื่องอะไรงง
ดีกันแล้วเหรอเห็นงอนกันอยู่
ใคร ไทยอะนะ
อืม
โอ้โห
อืม
คนรับแอดผมตั้งนานแล้วแหละ จะฆ่ามันทิ้ง
เฮ้ย
เอ้า ทำไมพี่นัทไม่รับวะ เขาบอกแป๊บ พี่นัทเขาเล่นเซิร์ฟนี้วะเนี่ย
มันเป็น staff หรือแอดมินไม่รู้อีกเซิร์ฟหนึ่ง
อ๋อ
มันจะชวนมันแล้วมันก็บอกเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวได้ทั้งวันเลย
เออเดี๋ยวได้ทั้งวันเลยต้องด่าอย่างนี้ต้องด่า เฮ้ยกลัวฟ้าผ่า
อ๋อ
เมื่อกี้เพิ่งแบนคนไปข้อหาฝันแม่งทั้งเซิร์ฟอะ
เห็นแล้ว
ฝันคนนึงแม่งฝันทั้งเซิร์ฟอะ
เปี้ยง เปี้ยง เปี้ยง
เลยแบนไปดูเป็นตัวอย่างว่าไม่มีใครฝันเลย
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นโอ้โหยืนขึ้นเลยเนี่ย เรามาอยู่ไหนวะ มึนเลยนะเนี่ย
เอ้ยช่วยพี่สร้างหน่อยดีสร้างเก่งไม่ใช่เหรอสร้างอะไรก็ได้
ได้ ผมคิดออกแล้ว
คิดไม่ออกสมองไม่ไป สร้างอะไร
บ้าน
ข้างล่างก็มีนะ
เห็นแล้วแหละ
มีข้างล่างกับข้างบนอืมดีมาก
สร้างเสร็จแล้วแหละ
จะสร้างตรงนั้นเลยเหรอ
เป็นไง
โอ้ยแม่งสร้างเทพเหลือเกินไม่ต้องสร้างแล้ว เห็นตั้งแต่ที่มันเป็นดินแหละไม่ต้องสร้างเลยจบแหละ
ไม่เอาดินนะ
อ่ะ
เอาหินแทน
ไม่เอาทุกอย่าง
โหอะไรเนี่ย
ไม่ต้องสร้างเลย
เยสมาแล้ว
เฮีย
ท่านเทพ อ๋อ ยังไม่มาเว้ย
ตั้งแฟบอยู่
เหมือน
อีสวยอะพี่ลืมชื่อโปรแกรมที่จะให้โหลด
โอ้ ผมไปดูในแชทเองจีครับ งั้นเดี๋ยวผมส่งให้ใหม่
แล้วอะ คือถ้ามันเข้ามาดูมันลบเลย
เฮ้ยผมไม่ลบว่ะ
ของเราลบปะ
เขียนถูกเปล่าวะ เฮ้ยถูกเปล่าวะ
เออช่างมันเถอะ โอ้นี่เขาจะแบนแล้วนะหลายทีแล้วนะ
หลายทีแล้วนะ ใครวะไหนไหนอู
หลายที นั่นน่ะอ่านแล้วนี่
ผมอยากแบนตั้งแต่เข้าเกมแล้วเนี่ย เอาจดหมายไปอ่านหน่อยมี3จดหมายที่ร้องเรียนมาเอาไป
อ๋อ
เอาไปกวนตีนทั้งนั้นเลยอันหนึ่ง
ไหน นะ
อันหนึ่งกวนตีนมากเลย
กล่องเต็มอ่ะ
แต่ไม่เป็นไรเราจะให้อ่าน
กล่องเต็ม
ตัว G นี่มันกดอะไรวะ
เออ
อ๋อ คอมมานด์ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้มัน
กากกพี่กราฟิก
ก็งงเหมือนกันใครวะ
กราฟิก ครับผมนกฝากบอกถึงพี่แอนนาว่าผมอยากเป็น staff กูไม่ให้เป็นเว้ย
มันไม่มันเป็นมันเต็มหมดแล้วอะ
ผมเจอเป็นว่า ไปอ่านกฎระวังแล้วจะเอากฎมาให้อ่านทำไมเรา
ผมยังไม่ได้โยนกดให้เลย
ไม่เห็นไปเลย
มันเขียนว่า 555ป่ะ แหละไม่มีอะไรไงผมถึงให้อ่าน
เออ
ข้างล่างนี่มันคุ้นๆป่ะ เออคุ้นโคตรเลย
คุ้นดิคุ้นมาล่ะ
เอาโรงแรมโดนเผาแล้วเหรอ
คุ้นดิ ไม่ใช่
เอาคนละที่เหรอวะ
โรงแรมโรงแรม
เอา
ละดิ
อ๋อใส่ดูผิดที่
อันนี้ตอนแรกก็สร้างอะนะ
นี่อะไรเนี่ยคอกวัววิคอกแมวน่าฆ่าทิ้งชิบหายเลย
อืม เฮ้ย
มีอยู่ตัวหนึ่ง
มันมีแมวแล้วใช่ไหม เมื่อวานนะเออเอ้ยเย้
แมวใครไม่รู้อะ
แมวใครอะ
สั่งมันให้ยืนดิ
อ๋อแมว สั่งไม่ได้อะต้องให้ฟิกมาทำ
เอาพี่ฟิกเหรอ
เออของฟิกเอง ฆ่าจริงไหมมันฆ่าแมวเขาอะ
อย่าฆ่ามันวะ เล่นงั้นเลย
ทุบ
เฮ้ยชนเกมทีวีเอาเชือกหลุดก็นะครับตะกี้สักทีเกมหลุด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 โทษทีครับผมสำหรับวันนี้นะฮะเราก็ได้ทัวร์spawn
เฮ้ยแมวไปไหนแล้ว
กับบ้านกิ๊กก๊อกกะโหลกกะลา
เดี๋ยวพี่นั่นมันจะบอกเลยว่าสะอาดนะ
อัดตั้งนานแล้วอัดตั้งแต่ก่อนเขาอีก
ทำไมทำแบบนี้
โอ้กระตุกเลย อินขึ้นเลยเนี่ย
เกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย
มันทำดีนะ
พี่นัทต้องเห็นด้วยเฟย
อะไรวะกูเกี่ยว
ไม่เกี่ยวมันบอกตอนไหนบอก
อะไรคืออะไรบอกมาดิ
ก่อนพอเปล่า
บอกไปแล้วเว้ยเฮ้เฮ้
บอก
ทำไมอัดคลิปเหรอ
อือฮึ ไม่อะผมก็
ตบน้ำหน้า
ขานักถ่าย ไม่ได้นะผมแอดพี่นัทยังวะ
แอดแล้วแอดแล้ว
แหวนเปล่า
add แล้วใช่ไหมโอเค โอเคนะฮะสำหรับวันนี้นะครับเราก็ต้องลาไปก่อนครับผม
อัดไหนเออ
ไม่เอาขี้เกียจทัวร์ใหม่เฮ้ยเพื่อนผมเล่นอยู่อะโซนเกมทีวี
งง
โอเคนะฮะสำหรับวันนี้เราก็ต้องจบสักทีผมพูดจะจบ3รอบแล้วนะ ก็วันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผมอีก40 subscribe เท่านั้นจะมีการฉลองครบ200 subscribe แล้ว เย้ ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ